โอกาสต่อไปก็จะได้สวดปริตามงคุณธรรมะสาวน์กัโรยัมภะทันตานโมตันสะภะคะวันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธันสะธรรมะสาวน์กัโรยัมภะทันตานโมตันสะ อรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมะสวรรค์กโรยยัมพาทันตานโมตัสสะสัมพุทธสะราชะโตอจระโตอมนุสสะโตอมนุสสะโตอาิโตอุทะกะโตะ โตอาคันโกโตอาคันดกโตอานาคาตโตอาชนะกาตโรุกโตอาสัตทมะโตอาสันติเตโตอาสัพปุริสโตอาจันดาธิจิกามณนิสัปปติเปียชะตาระสาสุการะมเฮสายักขระคสาธินนณาภัยาโตนานาณา นาณาวปัททวโตอารักขังคันนันตุปานิธานโตปัฏฐานทัาคตถาสัทธาสัปรามิโยทาสสัทสัพปรามณทัปรามิโยปัญจมหปริจเกติโสจาริยปสิมาผวเอกผวะกันติงสัตติภิเนขมานังปัฏานจาริยังโพธิปัญลังเก นับปณิเวทังนาวรกุตาระธรรมิติสเปปิเมพุทธะกุเนาวัชิตาวาวิสารียติสุปการันตาริมบารินตังการันโตอัยยะสมมานันทเถรยยะกการัญญจิตตังอุปัตะเปตาวะโกติสัตตสหเสสุจักกะวะเรสุเทวตายาสานัมปติขันนันติยัญจาวิสา โลกามนุษสทุกจัมปุตันทีวิธามพยายามคิดพันาระาเบสิปริตตันต์บานามะเอเภะหูเทวามนุสส์จะกมังคารณิโสทนานงพรยมังคารมุตตามังเสวนาจารนังบันดิตานันจะเสวนาปูชาจะาปูชานียานังการมุตตมัง Pati sawa sojak, bupejak kata punya tada sama panik, dia cahit tambang karamun tambang, kahuk sajan jasipan jahwin, naiyojak supasita, mata pintu uban, tanang butata, resa sang kau anak, gula cakem mentah Jar ca Anawa cane kamani e tamanggaramun tamang aretiwirti papacapan jajannya ma apamadho cata meso Karamun tamang Karawa jae watto jasanutih caatan nyuta kaak การามุตตมังขันติจะโสวาจัสตาสัมานนานัจจทัตชนังการินะธรรมัสสะกัตไศยตัมังคารามุตตมังปิยิยสัจจานะทัตชนังนิพพานะสัจสกิริยไชยตัมังคารามุตตมังพุทธะสาวโลกะธรรมิหิจตตังยัตสนะกระปะติยโสกังยุรชังเขมัง मुदमङ्गेताधीशानि कतवान् सभदमभरचिता सभद्र सुतिं गच्छन्ति तन्ति संमङ्घर मोदमन्ति महामङ्घर सुताङ्ग्यानि อันตริเกสัพเพวาพุทธสุมาณาภวันตุอโทปิสกัจจัสนันโตภาเชตังตัชสมัยหิพุตานิสามมิธาสัพเพมิธังการุธาปัจชัยาเทวาจารโตจารันติเยภาริงตัสสมัยหิเนรคดธาอบมัตตายังกินจิวิตังยถทวา Sewa yang retanang bani tang nanau samangati tata katena itampi putera retanang bani tang itena yang itang itawa orang wasake sewa yang retanang bani tang samang samangati. เนในธรรมปิธัมเมรุตันนังบานิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิหันโตยังกินจีวิตตังอิทวามสัวยังรตันังปานิตังนันโนสัมมังอติตาถาเตนะอิธัมปิสังเครุตันังปานิตังสุวัตถิวันโตยานิทาภูตานิสัมมาคตานิพุมภะนิวายานิวะอันตริเก เทวมนุษสปุจิตังหุทธังนามัสสามะสุวัสดิอุนโตยานิธาพุตานิสมะกะตานิตถาคตังเทวมนุษสปุจิตังธรรมังนามัสสามะสุวัสดิอุนโตยานิธาพุตานิสมะกะตานิภูมานิวายานิวะอันตอริเกม สบเชตังสังฆังนามัสสามะสุวัติวันโตรัตนะสุตังอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธรรมโมอัปปมาโนสังโฆบามาโนวันตานิสิริงสปานิไหวิชิกาสะตานานาบิสรโภโมชิกากัตตามิรักกากัตตามิปริตตาปติกามันโตปุตานิโสหังนโม นะโมสัตตะนังสัมมาสัมพุทธานันติขันธบริตังอิเตปิโสภะขวาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสุขโตโลกวิทูอนุตตรบุริสัธัมมัสรถีสัทธาเทวมนุตสาสานังพุทโธภะขวะติสวากาโตภะขวตา ปัสิโกปะนายโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปะิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปิปันโนสาวกสังโฆยะปติปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิติปันโน จตาริปุริสัยุกานิยธะปุริสับบุคาราอิสปังขวันโตสาวกสังโฆอะหุนิโยตะกินิโยอัญชริกะรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกะฉาติเอวัมพุทธังสรินตังธรรมังสังกัญจภิกขะโอภยังวา เยสติติสัตปบริณฑังสัทธาสุเกณรักขันโตพุทธะันติการะโตวังเตหิตาวังรักิโตสันโตมุนโตสัพพายเยนะจัสัพพโรขายวินิมโต กันโตนิพพุโตจตุวังภาวะสพิติโยวิวัจฉุตสัพพโรโคินัจันตุมาเตภาวะวันดรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาสริจังวัฏปัญจายโนจตารุธมาวัตันติอายุวันโนสุกังพรังยันตุนิมิตังอาวะมังคลัญจัยโย โกณาสะสะโตปัะปะเขวตุสกิณังอกันตังพุทธานุภาเวนะเวนะสเมนตุยันตุนิมิตังอาวามังคะรันใยโยเขวตุสปินังอคันตังธขมานุภาเวนะเวนะสเมนตุยันตุนิมิตังอาวามังคะรันใยโยสกุณนาสะสะโตปัะปะเขวตุสกินังอคันตัง นภเวนะเวนะสมนโตทุกขปัตตาจะนิดทุกขาภยปัตตาจะนิพพายะโสกปัตตาจะนิดโสกะวนตุสัพเพภิปานิโนเอตวตานสัมปทังบุญญะสัมปทังสัพเพเทวานะโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังธทันตุสัตตายะสีลังลักษณ์ันตุสัพพธาภาวนานิปยรัตา เตวะตาคตาสเพพุทธาภรัปปตาปเจกานันเจยังภาวังอรหันตานันจเตเชนาวรักขังบันทายมีสัพพโสโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวัง සැංයසෝ සැංය මංඛරේ අපරච්චිත බන්ලං කෙසී සේවන්තෝ මෙ භෝකලේ අපිසේක සම්ප සම්බුද්ධනං අකම්පන්තෝ බමෝතති සෝ මංඛලං සෝපපතං සුද්ධි တං සුඛනෝ ස โม තෝච සෝය තං พรොงมะจ රි සුපතකිනම් วาทักขิณังวาทักขิณังมโนกัมมังปณิฏฐิเตปทักขิณนาปทักขิณนาสุทธะเตเสนะสุทินานันจันโตบันทาวาสัพเพเมนตุเตสกัตโตวธรรมรัตตังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหูปะสัมมะนังธัมมะเตเสนะสุทินานันจันโตบันทาวาสัพเพพยโยุปัสสะเมนตุเตสกัตวา โอสัถังโอตัมังวรังอาหในยังเปาในยังสังฆาเตเสนะสุตินานันันโตปัตะวสัพเพเมนโตเต